สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะครูติ๋วก็มาเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลเนาะ ก็เป็นวันหยุดนะคะ แต่พอดี มารอผ่าตัดของแม่นะคะ แล้วก็ มานอนเป็นเพื่อนอยู่นี่นะคะ ก็นอนเฝ้ารอผ่าตัดพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้นะคะ ขอบคุณกำลังใจ ดีๆนะคะจาก FC ด้วยนะคะ วันนี้เนาะครูติ๋วก็ได้ดูคลิปนะคะที่บ้านพี่นัทนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ ฮักกันแพงกันนะคะพี่น้อง ก็ เป็นกำลังใจให้ ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ให้สู้ๆนะคะ อันนี้ก็ มานอนเฝ้าแม่นะคะ ก็ <laughs> แม่ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็นอนแล้วก็ดูคลิปนะคะ แล้วก็เอาใส่ข้องแมสมาร้อยกัน <laughs> รอพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าแม่จะผ่าตัดพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยว กลับบ้านไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ารอบหน้าจะหอบงานมาค่ะ เพราะว่ารอดูก่อนว่า แม่จะได้ออกจากโรงพยาบาลวันไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้หมอบอกว่า คือถามพยาบาลห้องผ่าตัดเนาะ เขามาเก็บข้อมูลนะคะ เขาก็บอกว่า หลายวันอยู่เด้อ เขาว่านะ ถ้าอาการแบบไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรนะคะ ก็น่าจะประมาณ 3 วันนะคะ ปานนั้นแม่บอกว่าผ่าแล้วเมือได้ เพิ่นว่า ไปเอามาแต่ไส อยากไปผ่าอยู่บ่อนมันไกลเฮานะ เพราะว่า คุณแม่เนาะก็ ใช้สิทธิ์นะคะ ใช้สิทธิ์ กับครูติ๋วนะคะ ก็เลยสามารถรักษาพยาบาลได้ ทุกที่นะคะ ก็เป็นสิทธิพิเศษเนาะ แล้วก็ เราก็เลยให้คุณแม่มาผ่าที่นี่นะคะ เพราะว่าหนึ่งสะดวกใกล้บ้านนะคะ ถึงว่าจะไกลบ้านแม่ แต่ว่ามันใกล้บ้านครูติ๋วนะ <laughs> ก็เราก็ไปมาบ้านได้สะดวก ไปเอานั่นเอานี่ได้สะดวกสบายนะคะ กลับไปอาบน้ำ ไปเอานั่นเอานี่มา เอาเสื้อผ้ากลับไปซักมาได้นะคะ แล้วก็ แม่ก็จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็คึดฮอดเฮือนนะคะ เพราะว่าอยู่เฮือนมันก็มีภาระหน้าที่หลายอย่างนะคะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไปนะคะ ก็เลยให้มาผ่าที่นี่นะคะ เพราะว่าก็มันต้องใช้เวลาเนาะทุกคนเนาะ ก็ผ่าไปแล้วก็เผื่อต้องแบบดูอาการสัก 2-3 วันอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ก็ตลก แต่ว่าช่วงนี้นะคะก็ทางโรงพยาบาลเนาะ เขาก็มีมาตรการในการป้องกันโควิดด้วยนะคะ ก็เลยประมาณว่า งดเยี่ยมนะคะ ทุกคน งดเยี่ยมนะคะ งดให้ญาติมาเยี่ยมนะคะ แล้วก็เลยขออภัยด้วยเด้อ แล้วก็แบบขนาดคนเฝ้านะคะ ก็ต้องเป็นคนเดียวนะคะ ที่มาเฝ้าได้นะคะ แล้วก็นี่แหละ ถ้าเกิดว่าแม่นอนอีกหลายวัน <laughs> ครูติ๋วก็สิได้ไปหอบงานมาเฮ็ดเด้อพี่น้องป้องปาย <laughs> สิได้เอางานมานั่งเฮ็ดอยู่พี้ละ โอเคนะคะ ก็วันนี้ก็เห็นเจ้าหน้าที่เนาะ มาตรวจสอบเนาะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้พี่นัทพี่เพชรนะคะ ผ่านอุปสรรคไปได้นะคะ แล้วก็สู้ๆ เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ที่มอบให้นะคะ ก็ครูติ๋วก็ดีใจมากๆ เลยนะคะ ที่ FC คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ